สวัสดีครับผมเวนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นไลฟ์สดนะครับ สวัสดีวัน วันนี้วันอะไรวันพุธใช่ไหม <laughs> วันพุธที่สี่นะครับเอ้ยวันพุธที่หนึ่งนะครับวันพุธที่สี่ไปละ วันพุธที่หนึ่งเดือนสี่ครับหนึ่งเดือนเมษายนวันแรกของเดือนเมษายนนะครับเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวหวังว่าความร้อนของบ้านเรานะครับจะ ทำลายเชื้อโควิดนะครับให้หายไป จากประเทศไทยได้นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันครับก็ผ่าน ช่วงนี้มันเป็นช่วงกำลังแพร่เชื้อนะก็ขอให้ทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับอยู่บ้านนะครับ พยายามอะไร ถึงเราจะไม่ใช่ พยาบาลไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์นะครับเราก็สามารถช่วยเหลือกันได้โดยการหยุดเพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คนเราก็ ห่างกันสักพักหนึ่งนะครับห่างกันสักพักหนึ่ง ให้เชื้อโรคมันแบบไม่รู้จะไปหาใครได้เงี้ยมันก็จะโอเคขึ้นนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านทาง Channel YouTube ด้วยนะครับช่วงหลังนี้ มีคนมาแอดเข้าชั้นเรียนออนไลน์เนี่ยเยอะมาก แต่ผมก็บอกไปทุกครั้งนะครับว่าชั้นเรียนออนไลน์เนี่ย ผมจะเปิด <laughs> คือจริงๆเปิดสองครั้งเมษากับตุลาแล้วพอดีเมษาเนี่ยมันเนี่ยมันก็จริงๆผมทำแบบเป็นคอร์สพิเศษไปแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้เมื่อต้นปีไปแล้วเมษาเนี่ยเลยไม่มีนะครับ ก็จะไปเป็นอีกทีก็เดือนตุลา แต่พอดีว่าผม จะเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็แจ้งในในคนที่แอดเข้ามาในชั้นเรียนนะครับ แจ้งแล้วมันจะคือมันต้องขอเข้าชั้นเรียนก่อนถึงจะเข้ามาอยู่ในชั้นเรียนได้ใช่ไหมครับ ผมก็แจ้งทุกคนนะครับว่าก็ช่วงนี้ยังไม่เปิดนะครับช่วงนี้ยังไม่เปิดยังยังเข้ามาไม่ได้นะครับยังเข้ามาไม่ได้ ก็ช่วงไหนเปิดก็จะให้เข้ามาส่วนใครที่อยู่ในชั้นเรียนอยู่แล้วก็เหมือนกันใกล้ก็ก็ก็เหมือนเดิมครับก็เราก็ดูด้วยกันไปทุกวันนะครับ มันจะมีบางคลิปที่เป็นคลิปพิเศษ ที่พูดถึงเรื่องอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับนอกจากการทำนายเลขสามตัวแล้วเนี่ยมันก็มีคลิปอื่นๆนะครับ ไว้ สัก อืมอาจจะเป็นกลางปีนะครับมิถุนานี่อาจจะเปิดให้นะครับ ก็อาจจะรับเยอะหน่อย เพราะว่ามันออนไลน์นะ <laughs> ทุกครั้งผมจะรับประมาณสามสิบท่านนะครับในออนไลน์ผมจะรับประมาณสามสิบท่านเพราะว่าผมจะได้จำได้ แต่ก็จำไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นถ้าแต่ก็จำได้เพราะเพราะว่าผมเปิดผมก็อยู่ในกลุ่มไลน์ก็ก็คุยนะครับท่านไหนที่เข้ามา แล้วก็ ก็ พยายามนะครับตอนนี้ก็พยายามที่ผ่านมาก็พยายามทำ พยายามทำรูปแบบการเรียนใหม่ๆขึ้นมานะครับก็สักมิถุนายนนะครับอาจจะเปิดให้นะครับช่วงมิถุนายนนะครับ ก็อย่าไม่ต้องรีบร้อนแอดเข้ามานะหรือแอดมาก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับก็อย่ากังวลนะครับอ่ะโอเค นะครับชี้แจงเรื่องต่างๆไปแล้วอ่ะคราวนี้มาเข้าถึงเรื่องกลุ่มเลขกลุ่มวันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ ที่จะรีวิววันนี้คือหนุ่มกลุ่มหนึ่งแปดเก้า นะหนึ่งแปดเก้า เก้าแปดหนึ่งนะ น่าจะเป็นเลขหลังๆนี่ผมจะเริ่มเห็นหนึ่งแปดเยอะแล้วเริ่มขอคือจริงๆมันไม่ใช่หลังๆหรอกคือเขาขอมาตั้งแต่ในยุค <laughs> สักประมาณเอาเป็น สองสาม เดือนแล้วกันคือตั้งแต่นี้ถ้าประมาณเดือนเนี้ยมันอาจจะเป็นของเพิ่งช่วง สองสาม เดือนก่อนแต่ถ้าของ ทักษะถ้าถ้าของเดือนหน้าเนี่ยมันจะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่าธรรมดาผมจะไล่ทุกวันใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็จะมีของมาแล้วก็ของเก่าบางทีมันมีซ้ำแล้วก็จะค่อยๆหมดไปนะครับ ก็น่าจะไม่นานนะครับสำหรับท่านที่เคยขอไปแล้วนะครับในเดือนถัดไปนะ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ก็ หนึ่งแปดเนี่ยคนเริ่มขอเข้ามานะครับเพราะว่า ผม คือตอนนี้ ในในเรื่องของการทำนายเลขเนี่ยมันมันมันแตกต่างไปแล้วล่ะ เลขที่ติดลมบนคือเลขที่อยู่ในยุค สามสี่ ปีที่แล้ว ที่มีการแจ้งว่าอ่าเลขต้องเป็นแบบนี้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  ผมเข้าใจนะครับทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเลขมันทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลายคนไปเจอเลขอื่นไง แล้วช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องที่ไม่สน คือไม่สนว่าเลขมันจะเป็นอะไร เมื่อก่อนผมก็เคยสนนะผมก็เคยสนว่าอ๋อมันจะเป็นแนวนี้แนวนี้แต่หลังๆพอผมเริ่มทำนายเยอะขึ้นเริ่ม เริ่มเจอคนที่เขาคือผมเจอมาก่อนทุกคนอยู่แล้วทุกคนอาจจะเจอแค่คนสองคนแต่ผมอะรับทำนายไงมันก็เลยเจอทุกวัน เลขแปลกๆแล้วก็ผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็จากตำราที่เราอ่านนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายคลิปว่าเลขมันมีสองด้านใช่ไหม ซึ่งผมก็ทิ้งไอ้คำว่าสองด้านนั้นไปอะไรเงี้ยแล้วผมก็กลับมาทำใหม่ ไอ้หนึ่งแปดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าคำแรกที่เขาเขา fix อยู่ในหนังสือสมัยนู้นนะเจ็ดแปดปีสิบปีที่แล้ว เขาจะ fix ไว้ก่อนเลยว่า ถูกหักหลัง หลายคนกลัวเพราะเขาคำว่าถูกหักหลัง คือถ้าเราพูดว่ามันทำให้เนี่ยทุกคนจะกลัว แต่สำหรับผมอะผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นได้ง่ายแต่ว่าไม่เกิดก็ได้ หลายคนเคยเจอเลขนี้แล้วก็เคยมีเลขนี้แล้วก็มาถามผมหรือคนใกล้ชิดผมหรือว่าลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางคนก็ไม่เจอนะครู หรือตัวเขาเองก็ไม่ค่อยเจอ ผมก็พยายามพยายามถามพยายามสอบถามว่าเออทำไมใช้ชีวิตยังไงคือผมต้องถามแบบนั้นเพราะอะไร เพราะผมจะได้รู้อีกด้านหนึ่งของเลขว่าอ๋อมันเป็นยังไงผมก็ถาม สรุปที่ผมสรุปนะที่ผมเอามาสรุปสำหรับตัวผมเองก็คือ ตามพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นคน เขาเป็นคนที่แบบเป็นคนใจเด็ดอะ ใจเด็ดใจกล้ากล้าคิดกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นถ้าเขาเพราะมันมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขแปดมีกำลังและความมุ่งมั่นอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเขาถ้าเกิดว่าเขาจะต้องทำอะไรเขาต้องทำให้ได้พลังเขาเยอะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับคนที่ เหมือนกับนักเรียนที่ มีครูถามคำถามแล้วไม่มีใครตอบสักทีแต่ตัวเขาเองอ่ะมักจะชอบยกมือตอบอ่ะ คือกล้าคือรู้ไม่รู้ผิดรู้ถูกไม่ถูกแต่ขอคืออยากตอบอยากจะได้ให้คำตอบไม่ได้แบบไปนั่งบางคนไม่กล้าถามเพราะกลัวผิดบางคนไม่กล้าถามเพราะไม่รู้แต่เนี่ยถึงแม้เขารู้ไม่รู้เขาก็จะถามไง คืออาการแบบนั้นมันจะรู้สึกแบบ คือถ้าเป็นนักเรียนในห้องถ้าใครเคยเป็นนักเรียนจะรู้ว่าเพื่อนที่มีอาการแบบเนี้ย มันมองได้สองกรณีหนึ่งก็คือเฮ้ย ดีละครูจะได้ไม่ถามกูสองก็คือ ถามทำไมน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเซนส์คือมีสองด้านอยู่แล้วครับ เพื่อนที่ดีก็จะบอกเฮ้ยช่วยเราเราจะได้ไม่โดนครูว่าถามไปเลยเพื่อนอะไรเงี้ยก็มีเป็นคนแบบเหมือนออกตัวก่อนนะครับเราก็สบายเพื่อนคนอื่นก็สบายอีกพวกก็เลยแบบพวกหมั่นไส้ไงมึงถามยังเลยอะไรเงี้ย คือเนี่ยอาการมันจะออกอย่างนั้นอะเวลาคุณทำงานก็เหมือนกัน ยิ่งถ้าคุณได้เป็นหัวหน้าเขานะ เวลาคุณออกตัวออกอะไรมาเนี่ย หัวหน้าลูกน้องเห็นเขาจะรู้สึกแบบ โอ้โหต้องเหนื่อยอ่ะต้องทำแน่ๆลูกพี่มาแบบนี้ทำแน่ๆนะครับสิ่งที่คุณเป็นมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของเหมือนดาบสองคมอ่ะ คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรต้องทำให้ได้ คือตัวคุณ passion เยอะแต่คุณไม่สนใจวิธีไงว่าเออจะต้องไปยังไงคุณก็ไปตรงๆตรงๆบางทีมันก็ดูรุนแรงในสายตาคนอื่นบางทีมันก็ดูแบบเด็ดขาดเกินไป อะไรอย่างเงี้ย แต่ สิ่งที่น่ากลัวที่มีเลขคู่นี้ที่น่ากลัว ไม่ใช่ไม่ใช่การที่แบบมีใครเข้าใจอะไรเราแบบนั้นนะ ที่น่ากลัวก็คือ ที่เขาบอกว่าถูกหักหลังเนี่ยเพราะอะไร เพราะบางคนที่มันมีความชั่วช้าสามานเนี่ยมันรู้ว่าเราเก่ง มันก็ให้เรา มันก็มองเราแล้วมันก็มันก็พร้อมจะแบบเหมือน เหมือนโกหกเราอะอยู่ในเราก็แบบเออ ตอแหลเราอย่างเงี้ยว่าเออพี่เก่งจังเลยพี่นู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวผมช่วยนู่นนี่นั่น เออมันก็ไม่ช่วย <laughs> เพราะฉะนั้น เออผมก็เลยที่ผมไปศึกษาที่ที่คนมาถามผมก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมคนนี้แล้วไม่โดนแล้วไม่โดนเรื่องแบบนี้ เขาบอกว่า คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาจะเป็นคนที่ชอบ ชอบช่วยคนนะ ถึงแม้ว่าวิธีการที่เขาออกมาอาจจะดูเอะอะมากเธออยากทำนู่นนี่นั่นโป๊ะปังโป๊ะปังก็ตาม แต่เขาชอบช่วยคน ช่วยไปทั่ว ช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยตลอดผมก็เลยมองว่าอ้าวการช่วยคนมันก็เป็นการทำกุศลนะเนาะ คือแต่อันนี้คือผมมองในมุมว่าอ๋อทำไมเขาถึง ผลสะท้อนก็ถึงออกมาแบบไม่ค่อยมีใครทำอะไรเขา ถึงบางทีเขาคิดว่าคนที่แบบมามา มาแบบ มาขอให้เขาช่วยอะไรคงมีความคือแบบคงความมีความทุกข์ละมั้งก็เลยช่วยไปอะไรเขาไม่ได้คือเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขาถูกเอาเปรียบนะเขารู้สึกว่าเออก็ช่วยเขาอะช่วยก็ไม่ได้คิดอะไรก็จบ แต่จริงๆคือแนวทางของเลขมันบอกว่าเออมันมีคนที่แบบมาขอช่วยมาขอให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัวเขาเองไม่คิดอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องมาคืนไม่ต้องมาทำอะไรคืนฉันฉันทำให้แค่นั้นก็จบแล้วอะไรเงี้ย บางคนชอบนะแต่บางคนบางคนที่มีจิตใจที่แบบเออเป็นพ่อพระหน่อยชอบนะไม่เป็นไรแต่ถ้า อีกมุมนึงอะครับมันก็เหมือนกับที่เขาทำนายกันนั่นแหละ เอา ฉันทำอีกแล้วเออฉันโดนอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ อ่ามันจะมีอาการแบบนี้อยู่คือมันอยู่ที่เจ้าชะตาว่าจะมองยังไงว่าเฮ้ย แบบนี้จะอย่างนี้นะแบบนี้จะอย่างนี้นะ นั่นแหละครับที่เราต้องเข้าใจ นะครับ ก็ถามว่ามี มีเหตุ ให้จะต้องเจอเรื่องต่างๆแบบเลวร้ายไหมคือมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเจ้าชะตาไม่คิดอะไรผมว่ามันดีในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานการเข้าถึงนะครับ คือหนึ่งแปดตอนนั้นผมอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้นะ หรืออาจไม่ได้ไม่ได้ลงลึกในมุมมองหลากหลายแบบนี้นะครับพอมีมาให้พูดก็พูด <laughs> นะครับ อ่ะคราวนี้ไอ้เรื่องนี้ไอ้ฝั่งสิบแปดเนี่ยไปก่อนเรามาฝั่งแปดเก้า แน่นอนเมื่อวานก็พูดไปแล้ว นะครับไอ้นักบริหารที่มีหางเสือเนี่ย พอมันมีหางเสือด้วยแล้วมันดัน เป็นคนที่ลุยๆด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยว่า ไอ้นักบริหารคนเนี้ยหรือว่าคนที่มีแนวทางแบบเนี้ย มักจะมีความมั่นใจในตนเองค่อนข้างสูงสูงกว่าแปดเก้าธรรมดา นึกออกใช่ไหมครับผมว่ามันคล้ายๆกับ แปดเก้าหนึ่งอ่าแปดเก้าหนึ่ง เพราะอะไรเพราะหนึ่งเก้าเพราะแปดเก้าเหมือนกันถ้าแปดเก้าหนึ่งก็เออคล้ายกันแต่อันนั้นอ่ะ มันจะดูโดดเด่นมันจะดูชัดเจนแล้วมันจะดูไม่ลุยเท่านี้แต่เนี่ยผมมองว่าลุยแน่ๆลุยแบบลุยเอาจริงเอาจัง แล้วทำผลงานได้ชัดเจนโป้งปังโป้งปัง ผมว่าก็เด่นในเรื่องของการทำงาน แต่เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรพวกนี้แน่นอนมันอาจจะดูแรง แต่ผมว่าเด่นในเรื่องของการทำงานแน่นอน นะครับ <coughs> งานที่ทำก็ ถ้าได้รับผิดชอบแล้วไม่มีพลาดผมหมายถึงว่าเขาทำเขารับทำหมดเขาไม่มีแบบ ปัดป้องไม่เอาอะไรเขาทำถ้ารับแล้วเขาทำเลยนะครับ โอเคดีน้ำมือล้างแล้ว <laughs> คันจมูก <laughs> นะครับ อ่ะพอมารวมกันปุ๊บ ทำให้ทั้งทั้งคู่เนี่ยบุคลิกมันดูมันดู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 ดันหน่อยนะครับแต่ก็แปดเก้านี่ไม่ไม่ดุมาก ความรู้สึกผมนะแต่ก็ไม่ได้แบบ สนุกสนานร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะก็คือ เข้มๆหน่อยดูหน้าภูมิฐานแต่หนึ่งแปดนี่ ขาเอะอะมาเลยนะครับเพราะนั้นบุคลิกภายนอกก็อาจจะดู เอะอะมาเทิงนะครับแต่ก็ยังดู คล้ายๆกับว่ามันมีความเป็นผู้นำอยู่ในนั้นมันก็ดูน่าเกรงขามหน่อย นะครับ แล้วถ้าเป็นวิธีการทำงานทำทุกอย่างทำทุกทางจัดการได้ดีแล้วก็ลุย ลุยทำเลยไม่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 ช้านะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจก็เช่นกันก็ลุยลุยลุยเหมือนกันตัดสินใจปุ๊บต้องได้ทำแล้วทำเลย ข้อด้อยอาจจะอยู่ที่การตัดสินใจด้วยส่วนหนึ่งก็คือ บางทีมันเร็วไป บางทีมันเร็วแล้วมันแบบ อาจจะขาดเขาเรียกว่าอะไรอาจจะขาดการยับยั้งชั่งใจนิดหน่อยนะครับ ก็ก็ต้องระวังอย่าตัดสินใจเร็วมากเกินไปนะครับอาจจะพลาดได้นะเพราะเลขแปดนี่ข้อด้อยของเลขเนี้ย มันเป็นลักษณะของความติดประมาทเลินเล่อ มันก็มีอยู่แล้วหนึ่งกับเก้านี่ก็ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับพอมันมารวมกันทั้งสามเลขก็ ก็ทำให้ความประมาทมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับต้องระวัง อ่ะคราวนี้มาเรื่องของความรัก ความรัก ถ้ามองในมุมของพลังทางเพศค่อนข้างโอเคนะครับเป็นคนที่มีพลังทางเพศสูงนะอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดทางทางด้านร่างกายนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านอารมณ์เนี่ยอาจจะแรงๆนิดนึงนะครับเป็นคนแต่ มองในมุมดีก็คือเขาเป็นคนตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาคืออยากได้แล้วต้องได้พูดตรงๆอ่ะ เออประมาณนี้ถ้าชอบก็โอเคแต่ถ้าไม่ชอบก็แต่ส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการพูดจารุนแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบกูเองฆ่ามึงอะไรเงี้ยนะ ก็ก็ถ้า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 มองความจริงใจก็จริงใจนะแต่ถ้ามองความแบบ แบบว่าเออมันดูไม่โรแมนติกเลยนะก็ก็มันก็ไม่ได้เด่นทางนั้นนะครับแต่เรื่องพลังทางเพศนี่โอเคค่อนข้างสูง หาส่วนเรื่องการหาเงินการเงินนะหาเก่งครับแต่เก็บก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่หาเก่งอะหาเก่งมากนะครับแต่เพราะไม่ได้เน้นเก็บเงินไง <laughs> นะครับ คือมักจะลุยๆมามีค่าใช้จ่ายอะไรก็เต็มที่เต็มที่เหมือนกันนะครับแต่เรื่องหานี่ก็เต็มที่เต็มที่กว่าใช้แล้วกันผมมองอย่างนี้นะ น่าจะ น่าจะมีแรงผลักในการหาเงินได้ดี นะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ จะฝากไว้ก็คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะหนึ่งหนึ่งแปดมันไม่ได้น่าคือความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่เลขความน่ากลัวอยู่ที่คน ถ้าคนไม่ดีหมายถึงว่าคนที่แบบว่ามีจิตใจไม่ดีแล้วใช้เลขพวกนี้ มันก็ดูน่ากลัว เพราะว่าคนพวกเขี่ยขาลุยแล้วแถมมีพลังเยอะอย่างเงี้ยคนรอบข้างเขากลัวแต่ถ้า คุณเป็นคนดีอ่ามีศีลมีธรรมมีน้ำใจมันก็ไปทางดีนะ คุณเป็นคนแบบกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าจะลงมือกล้าบริหารจัดการนะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความทรนงในตัวเองหยิ่งในศักดิ์ศรีนะพอทำอะไรมันก็ เหมือนจะไปได้ดี นะครับ ก็ มองทุกเลขให้มองสองมุมไว้ว่าอ๋อถ้าด้านเด่นจะอย่างนี้นะด้านด้อยจะอย่างนี้นะครับเพราะนั้นอย่าซีเรียสนะครับ อ่ะ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับในเลขกลุ่มนี้ส่วนอ่า เพิ่มเติมนิดนึงมีคำถามในในคลิปที่แล้วถามว่ามันจะมีอะไรนะแปดเก้าแปดท้ายยังไง วันก่อนก็มีห้าสองห้าเป็นยังไงคือเลขที่มันซ้ำกัน มันคือความหมายเดียวกันกับเลขคู่นะครับ แต่ว่ามันจะต่างตรงไหนก็ต่างตรงแค่ว่าสมมุติว่าสองห้าสองกับห้าสองห้าเนี่ยเลขไหนเยอะกว่าก็ห้าเยอะกว่าก็ไปทางห้าเยอะเลขสองเยอะกว่าก็ไปทางสองเยอะ ส่วนมันจะสองยังไงห้ายังไงคือมันจะต้องอธิบายยาวมันต้องมันต้องเรียนนะ แต่คือถ้าจะเอาแค่ความหมายหรือแนวทางก็ ไปดูที่คลิปแต่ละคลิปได้นะครับสองห้าหรือแปดเก้าเลยหรือเลขซ้ำผมไม่ทำ เลขซ้ำผมไม่ทำแต่ถ้าใครต้องการลึกก็ต้องมาเรียน นะเพราะว่ามันอธิบายสั้นๆไม่ได้ มันก็จะอ๋ออ๋ออ๋อไปคือมันเป็น step ผมพูดแค่สิบนาทียี่สิบนาทีไม่น่าจะเสร็จ <laughs> นะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube ครับขอทุกท่าน ปลอดภัยนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองและความสุขตลอดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ